เอาละค่ะมาคุยกันต่อกับ NewsHour Weekend นะคะ ก็ก่อนที่จะไปคุยเรื่องข่าวการเมืองกันก็แน่นอนนะคะ ต้องให้พี่โสพูดเรื่องยำหม่องหน่อย เพราะว่าคุณผู้ชมก็ยังถามมานะคะ
<laughs>
ว่าเป็นยังไงบ้างยังสั่งได้หรือเปล่าคะพี่โส
มีอยู่เหลือไม่มากแล้วนะครับยาหม่อง เบอร์ 096 372 6368ยาหม่องนะครับก็ยังมีอยู่เหลือไม่เยอะแล้วรีบๆหน่อยกันแล้วกันเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
รอแต่ละล็อตมันบางทีมันต้องใช้เวลาในการสั่งเพราะเขาส่งไปที่เมืองขายเมืองจีนด้วยเหมือนกันฉะนั้นก็เราก็
ค่ะ
ต้องตัดยอดมานะครับ แต่ที่สำคัญเมื่อวานนี้พูดถึงเรื่องของ
อือหือ
เห็ดถังเช่าสีทองนะครับที่บอกสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่อง
ค่ะ
ปัสสาวะกลางคืนหลายครั้งลุกๆไม่หลับไม่นอนนะมีปัญหาเยอะนะไม่สะดวกนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นความอ่อนเพลียร่างกายไม่สบายร่างกายก็เห็ดถังเช่าสีทองเนี่ยที่ผมคุยเมื่อวานแล้วก็เมื่อวานมีคนสนใจเยอะเลยนะครับสนใจก็จะบอกเบอร์ซ้ำอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นเบอร์ที่เบอร์ยาหม่องก็ใช้ได้นะครับ และเบอร์คุยกับผมก็ 081 409 4443 นะครับ 081 409 4443 วันนี้ก็ส่งไป20 30 ขวดแล้วนะครับส่งไปวันนี้
ค่ะ
มาเมื่อวานนี้สั่งวันนี้ส่งไปเลยนะครับแล้วก็ มาแต่ล็อตนี่ ผงทางเช่าสีทองเนี่ยนะที่ผง 100% เนี่ยนะ ต้องเพาะเชื้อเองเพาะเชื้อเอง
ค่ะ
ไม่ใช่ไปสั่งที่อื่นมานะเพาะเชื้อเอง
อืม
ทำห้องแลบเองผลิตเองนะไม่ผมผลิตนะ
ค่ะ ค่ะ
ศาสตราจารย์ที่เชียงใหม่ก็ทำให้นะฉะนั้นก็
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราไปรับที่อื่นมาของดีจริงๆนะผมใช้แล้วได้ผล
อืม
ผมใช้ได้ผลนะครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะ ก็ถ้าเกิดว่า อยากจะคุยเพิ่มเติมก็เบอร์เดียวกับยาหม่องนะคะ หรือว่าอีกเบอร์หนึ่งก็คือเบอร์พี่โสคือ
ครับ
081-409-4443 ค่ะ
ครับ
ก็เป็นยาหม่องนะคะ แล้วก็ถั่งเช่านะคะ
ครับ
ส่วนบะหมี่แล้วก็แผ่นเกี๊ยวโฮมเมดนะคะ แล้วก็หมูสเต๊ะ อร่อยนะคะ เนื้อนุ่ม แล้วก็น้ำจิ้มรสเลิศนะคะ ก็ยังโทรสั่งได้เช่นเดียวกันของพี่สาวของนงนะคะ พี่นุชนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ 0891088157 นะคะ 0891088157 ค่ะ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับเรื่องของโครงการทำความดีกันนะคะเป็นโครงการของ มูลนิธิปอเต็กตึงค่ะ เขาจัดทำโครงการ 110 ปีล้านความดีปอเต็กตึงนะคะ ซึ่งเราก็ทราบกันดีว่า มูลนิธิปอเต็กตึงนี่เขาเป็นองค์กรสาธารณกุศลนะคะ ที่เขาช่วยบรรเทาทุกข์บำรุงสุขให้กับ คนไทยนะคะ เพื่อนมนุษย์ ก็เขาทำภายใต้ปณิธานช่วยชีวิตรักษาชีวิตสร้างชีวิต เขาอยู่คู่คนไทยมาครบ 110 ปีแล้วนะคะ จึงได้ทำโครงการ 110 ปีล้านความดีปอเต็กตึงค่ะ ซึ่งภายใต้โครงการนี้เขาก็จะมีกิจกรรมหลายอย่าง หนึ่งในนั้นก็คือเขาทำเว็บไซต์ www ต้นไม้แห่งความดี .com พิมพ์ภาษาไทยได้เลยนะคะ www ต้นไม้แห่งความดี .com เพื่อให้คนไทยส่งต่อแบ่งปันความดีแบบง่ายๆแค่ปลายนิ้วคลิก ซึ่งความดีเล็กๆน้อยๆที่เราทำก็อาจจะมีส่วนในการเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมได้ ก็ขอเชิญชวนทุกคนที่ทำความดีมาบอกเล่าแบ่งปันความดี แชร์ลงบนเว็บไซต์ต้นไม้แห่งความดี .com ค่ะ ก็สามารถเข้าไปสะสมความดีได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ร่วมกันสืบสานความดีให้ได้ครบ 1,100,000 ความดี ตามที่มูลนิธิปอเต็กตึงเขาได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ ก็เข้าไปได้ที่เว็บไซต์ต้นไม้แห่งความดี .com ก็ไปลงทะเบียนเข้าหน้าหลักไปก่อน จากนั้นก็เข้าไปที่ปุ่มสะสมความดี แล้วก็เลือกหมวดสะสมความดี ใส่ชื่อนะคะ แล้วก็พิมพ์ความดีลงบนใบโพของเขานะคะ ซึ่งทุกท่านก็สามารถบันทึกภาพที่ท่านเขียนเนี่ยในมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ หรือว่ายังแชร์ไปที่โซเชียลมีเดียใน Facebook ของตัวเองได้อีกด้วยค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องโครงการต้นไม้แห่งความดีของมูลนิธิปอเต็กตึงค่ะ
อืม ครับ
ค่ะพี่โสทีนี้เรามาที่เรื่องของการเมืองกันบ้างนะคะ ก็ คืออย่างเหมือนอย่างที่เกริ่นให้ฟังก็คือว่าเมื่อวานนี้เนี่ยสภาเขามีการพิจารณาพรบการศึกษาแห่งชาตินะคะ ก็ปรากฏว่าก็อภิปรายกัน แบบ ก็อภิปรายกันไม่ได้ช้าด้วยนะคะ ก็ไปค่อนข้างจะมีเร็วนะคะ แต่ว่าปรากฏว่าในช่วงที่จะลงคะแนนเนี่ย ทางคุณลุงชวนนะคะประธานสภากดออดเรียกสมาชิกลงมติถึง3ครั้ง ปรากฏว่ามีสมาชิกเข้าร่วมประชุมเนี่ยบางตานะคะ แล้วก็มีสสพรรคร่วมรัฐบาลบางรายก็เสนอให้พักการประชุมก่อนสักครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยมาลงมติ แต่ฝ่ายค้านเขาท้วงติงไงว่า ร่างพรบการศึกษาถือว่าสำคัญมากเทียบเท่ากับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเลย แต่ว่าทางประธานรัฐสภาเขาบอกว่าเนื่องจากว่าเป็นการพิจารณากฎหมายถึง2ฉบับ สมาชิกบางส่วนอาจจะกลับบ้านไปแล้ว ก็เลย หยิบยกนะคะมาหารือกันในสมัยประชุมหน้า แล้วก็มีการนับองค์ประชุม ซึ่งมีสมาชิกรัฐสภาแสดงตนเพียงแค่365คนพี่โสไม่ถึงกึ่งหนึ่งของ730คน ก็เลยไม่ได้ให้ลงมตินะคะ แล้วก็ ให้เลขาสภาเนี่ย อ่าน พระราชกฤษฎีกาปิดพระบรมราชโองการปิดประชุมรัฐสภาปิดสมัยประชุมไปเลยพี่โสเพราะฉะนั้นคือกฎหมายฉบับนี้คือมันก็ไปค้างเติ่งไปจนถึงสมัยหน้าประชุมสมัยหน้าเลยนะคะพี่โส ก็เลยมี คนเขามองว่ามันเป็นเรื่อง เกี่ยวกับ เกมการเมืองพี่โส เพราะว่าเมื่อวานนี้สมาชิกที่อยู่ใน ห้องประชุมเนี่ยสสฝ่ายค้านก็มีพอสมควรสวเองก็มีแต่ที่ไม่ค่อยจะมีเนี่ยคือสสของรัฐบาลอะทางฝั่งพรรครัฐบาลค่ะพี่โส
อืม
มันเป็นอย่างนี้นะซึ่งวันนี้คุณวิรัต รัตนเศรษฐ์นะคะก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ก็บอกว่า ก็ก่อนหน้านี้ได้หารือกันแล้วว่าอภิปรายร่างกฎหมายนี้มาพอสมควรแล้วก็จะปิดประชุมตั้งแต่ 3 โมงแต่ปรากฏว่ามีสมาชิกเข้าชื่อขออภิปรายเพิ่มอีกตั้ง 70-80 ชื่อดังนั้นสสสวจำนวนมากจึงคิดว่าน่าจะพิจารณาไม่จบ อย่างแน่นอนต้องเลื่อนไปสมัยหน้าก็เลยกลับไปต่างจังหวัดทำให้ องค์ประชุมเนี่ยไม่ครบนะคะก็ มันเป็นเหตุผลนี้ยืนยันว่าไม่ได้เป็นเกมการเมืองหรือว่าไม่ได้มีเจตนาเป็นอื่นค่ะพี่โส มันมีอาการไหมมันมีอาการไหม
อ๋อ ก็คงจะเป็นเพราะคนไม่มีการศึกษานะ
<chuckles>
ทำตัวเป็นคนไม่มีการศึกษา
อืม อืม
เพราะเขาคุยเรื่องพรบการศึกษาใช่ไหมล่ะ แต่คนที่ละทิ้งหน้าที่เนี่ยทำตัวเหมือนคนไม่มีการศึกษา
ใช่ค่ะ
จิตสำนึกในการทำหน้าที่ของพลเมืองและของสสด้วยใช่ไหม แล้วเขาไปพักผ่อนเนี่ยเขากลับไปแล้วเนี่ยเขาหยุดเป็นเดือนเดือนกว่าเนี่ยครับเขากินเงินเดือนรัฐบาลเราประชาชนจ่ายเงินเดือนให้เต็มที่นะ
เต็ม ใช่อีกทีหนึ่งพฤศจิกานู่นน่ะอืม
อยู่สบายๆนะ ใช่
ใช่ค่ะ
ประชาชนเสียภาษีจ่ายให้เขาเต็มๆแต่พวกนี้ทำตัวเป็นขาดจิตสำนึกเลยไม่มีการศึกษานะ ขาดจิตสำนึกหน้าที่ด้วย เป็นคืออายมากนะอย่ามาอ้างบอกว่าเป็นผู้แทนของประชาชนเป็นผู้ทรงเกียรตินะไอ้อย่างนี้ไม่ใช่ผู้ทรงเกียรติหรอกครับ
อืม อืม
เพื่อนสสที่มาทำหน้าที่ของตัวเองก็โอเคแต่ว่า
ค่ะ
กรุณาไปเช็คดูว่าใครทั้งมาที่ไม่มาแล้วก็ คุณควรจะไปบอกเขาว่ามันเป็นการทำที่น่าอายเป็นความอัปยศ ที่คุณกินเงินเดือนภาษีของประชาชนแล้วไม่ทำหน้าที่ และเป็นเรื่องการศึกษาที่จะทำตัวเป็นคนไร้การศึกษา
อืม อือฮึ
ใช่ไหมเพราะว่าพวกนี้อาจจะไม่ได้เรียนวิชาหน้าที่พลเมืองและศีลธรรมก็ได้
ค่ะอืม
เห็นไหม
ค่ะ ค่ะแล้วที่คุณวิรัตออกมาพูดอย่างนี้นะเอ๊ะมันก็คือเหมือนกับว่าอ๋อจะมาอยู่กันเฉพาะตอนที่ยกมือเหรอตอนที่เขาอภิปรายตอนที่เขา
อืม
ถกเถียงอะไรกันหรือเสนอกฎหมายกันในสภาซึ่งมันเป็นหนึ่งในหน้าที่ของสสนี่นะ ในสภานี่นะไม่อยู่กันเหรอ
อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้
คือบอกว่ามีคนจะมาขอยื่นเพิ่มเติมก็เลยกลับบ้านก่อนเพราะว่าไม่ได้ <chuckles> จะไม่ได้ยกมือก็เลยกลับบ้านก่อนอย่างเงี้ยนะมันเป็นอย่างงี้เหรอเออ <chuckles>
คือตราบใดที่เขายังไม่ประชุมนะยังไม่ปิดประชุมนะ
ค่ะ
คุณควรจะอยู่ในสภาก่อนอยู่ในห้องประชุมก่อนใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
มันไม่ต่างนักเรียนที่หนีกลับบ้านก่อนโดดหนีโรงเรียนกลับบ้านเลยไม่เรียนการศึกษาพวกนี้ก็อาจจะเคยโดดหนีโรงเรียนก็ได้ไม่สนใจที่ว่าตัวเองเนี่ย
อืม
เห็นไหมพรบการศึกษาไม่น่าสนใจ นะสะท้อนเห็นว่าเป็นคนที่ขาดจิตสำนึก
อืม
ส่วนหนึ่งไม่ได้มีส่วนหนึ่งก็เป็นคนที่ไม่ประชาชนเลือกเข้ามาด้วย นะ
อืม
ส่วนหนึ่งไอ้ซื้อเสียงเข้ามาด้วยแต่ส่วนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ขาดจิตสำนึกโดยสิ้นเชิงว่าคุณควรทำหน้าที่ของคุณ แล้วก็เวลาประชุมเราจะเห็นชัดเจนว่าเวลาอภิปรายกันนะจะมีคนอภิปรายยืนอยู่คนเดียวแล้วก็มีชาวเกาะอยู่เป็นหย่อมหนึ่งอยู่ตรงที่คนอภิปรายที่เหลือก็ไปเตะเตะที่ไหนก็ไม่สนใจไง
ค่ะ อืม
อยู่ข้างนอกนู่นไม่ให้หน้าที่ตัวเอง
อืม อืม
ไม่ฟังไม่สนใจอ้างว่าลำโพงติดทั่วทั้งสภาอยู่แล้วก็ฟังได้ นั่นคือสิ่งที่
อืม
คนที่มี จิตสำนึกพัฒนาทางการเมืองเขาไม่ทำกัน
ค่ะ
เพราะว่ามันคือห้องประชุม
อืม
ไม่ใช่ไหม คุณไม่ควรจะไปอยู่ที่อื่น
ค่ะ
คุณจะไปห้องน้ำก็ไปแล้วกลับเข้ามาอย่างเดิม ให้
อืม
แม้คุณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะปีทำงานไม่กี่เดือน เดือนทำงานไม่กี่สัปดาห์สัปดาห์ทำงานไม่กี่วันนะแค่นี้คุณทำไม่ได้เลย
ยังขาดเลย
นั่นภาษาอะไร
อืม
ใช่ไหมแล้วกินเงินเดือนเต็ม
ทำให้สภาล่มอะ
กินเงินเดือนเต็ม365วัน แต่ทำงานไม่กี่วัน
อืม อืม
นะ
ค่ะ เนี่ยสินะก็ทางเพื่อไทยเขาเลยออกมาพูดถึงประเด็นนี้นะคะ คนหนึ่งก็คือหมอชลน่านศรีแก้วนะคะสสน่านเพื่อไทย ก็บอกว่า คือ เมื่อบอกฝ่าย ที่พิจารณากันเมื่อวานนี้นะคะก็เป็นกฎหมายการศึกษาคือถือว่าเป็นกฎหมายปฏิรูปอะพี่โส เป็นกฎหมายปฏิรูปด้านการศึกษาอันหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือต้องประชุมร่วมรัฐสภาคือมีทั้งสสกับสวนะคะ
อืม ใช่ ใช่ใช่
ซึ่ง ก็บอกว่า สภาเนี่ยเขาสนใจ กฎหมายฉบับนี้มากนะคะก็มีผู้อภิปรายตั้ง60กว่าคนใช้เวลา8ชั่วโมงนะคะ บอกว่าปิดการอภิปรายเนี่ย มีสัญญาณอันตรายไม่ได้โหวตเริ่มเกิดขึ้นเมื่อวิปรัฐบาลขอหารือประธานว่าจะขอเลื่อนโหวตในสมัยประชุมหน้า โดยวิปวุฒิสภาอ้างว่ามีกฎหมายปฏิรูปเสนอมาร่วมกัน2ฉบับ ก็คือมีอีกฉบับหนึ่งคือพรบส่งเสริมการเรียนรู้ปฏิรูปกศน.ควรจะเลื่อนพิจารณาไปด้วยกัน หมอชลน่านบอกฝ่ายค้านเห็นว่าไม่มีเหตุผลใดที่จะไม่โหวตวันนี้เพราะว่าอภิปรายจบแล้วปิดการอภิปรายไปแล้วยืนยันว่าต้องโหวต ประธานก็จำเป็นต้องดำเนินต่อตามข้อบังคับเข้าสู่การลงมติ ในวาระรับหลักการก็กดออดเรียกก็ไม่มานะคะก็เลยเสนอให้พักที่ประชุมพักการประชุมนะคะ
อืม
ก็
อืม
บอกว่าเหตุสภาล่มเนี่ยอาจเป็นสัญญาณที่บ่ง ว่าพลเอกประยุทธ์ไปต่อไม่ได้จริงๆจนมุมในสภาไม่เฉพาะในที่ประชุมสภาไม่ไว้วางใจแต่ลามถึงรัฐสภาเกมการต่อรองแห่งอำนาจส่อวิกฤตทางการเมืองจริงๆพลเอกประยุทธ์อยู่ได้ก็คงต้องใช้กล้วยหมดเป็นสวนๆสุดท้ายก็ต้องยอมเกมโหดขี่คอกินตลอดไปไม่รอดต้องยุบสภาไม่รู้ว่าใครเหนือกว่าใครใครได้ใครเสียที่แน่ๆผู้แพ้คือประเทศชาติกับประชาชน เขาบอกว่าผู้นำโง่เราจะตายกันหมดจริงๆ
อ๋อเนี่ย
<chuckles>
เดี๋ยวนี้เขาเวลาเขาวิพากษ์วิจารณ์กันนะ ถึงแม้จะไม่ใช่อภิปรายไม่ไว้วางใจก็ตามแต่ก็ใช้กระถ้อยคำก็ไม่ต้องไว้หน้าไว้ตากันแล้วนะ
ไม่ไว้หน้าแรง
ก็มันก็คือ การเมืองที่มีคนเล่นหยาบหนาอย่างนี้เนี่ยมัน พูดในภาษาคนที่เจริญแล้วบางทีก็ไม่เข้าใจ
อืม
ใช่ไหม
อืมค่ะ
มัน เป็นโรคขาดจิตสำนึก ด้านหน้าที่รับผิดชอบรุนแรงมาก
ค่ะ
แล้วก็รู้ว่าเขาเข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้มีหน้าที่ตั้งใจทำงานประโยชน์ต่อบ้านเมืองเลยเขาเข้ามาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์
อืม
จากทรัพย์สินแผ่นดินที่มีอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ ไม่
อืม ค่ะพี่โสหลุดไปนะคะงั้นลองเล่าเพิ่มเติมนะคะนอกจากหมอชลน่านศรีแก้วแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งออกมาพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานวิสภาล่มเนี่ยนะคะก็คือ คุณสุทินคลังแสง คุณสุทินคลังแสงของเพื่อไทยนะคะก็เป็นประธานวิปฝ่ายค้านด้วยก็บอกว่าเรื่องสภาล่มเนี่ย สะท้อนถึงความรับผิดชอบของรัฐบาลกับสวที่ต่ำอย่างชัดเจนค่ะบอกอย่างนี้เลยนะบอกว่าร่างพรบการศึกษาแห่งชาติที่ครม.เป็นผู้เสนอเนี่ยเป็นกฎหมายพี่โสค่ะนงเล่าเพิ่มเติม
ใช่ครับ
เรื่องของคุณสุทินนิดนึงนะคะเดี๋ยวพี่โสว่าต่อนะคะก็คุณสุทินพูดบอกว่าคือสิ่งที่เกิดขึ้นสะท้อนความรับผิดชอบของรัฐบาลและสวที่ต่ำอย่างชัดเจนนะคะบอกว่า กฎหมายนี้เนี่ยประชาชนแล้วก็องค์กรครูให้ความสนใจแล้วก็ใช้เวลาไปเสร็จสิ้นหมดแล้วแต่สสซีกรัฐบาลและสวบางส่วนกลับไม่ยอมอยู่เพื่อลงมตินะคะแล้วก็มีคุณสุทินบอกมีสวบางส่วนอยู่แต่กลับไม่แสดงตนเพื่อลงมติด้วยอ่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าเป็นสวฝ่ายไหนแต่มันเกิดแบบนี้มันเหมือนมันมีเจตนาซ่อนเร้นค่ะพี่โส บอกว่าปัญหานี้ไม่ควรเกิดขึ้นไม่ควรมีใครนำเรื่องนี้มาเล่นการเมืองเพราะว่าตอนนี้ปิดสมัยประชุมสภาแล้วต้องอีก2เดือนกว่าจะกลับมาลงมติกันได้นะคะบอกลักษณะแบบนี้เป็นปัญหาในอนาคตโดยเฉพาะเมื่อเปิดประชุมสภาสมัยหน้าเรื่องนี้นายกนะคะต้องขบคิดแล้วว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรเพราะสภาล่มครั้งนี้ไม่เป็นธรรมชาติเหมือนต้องการส่งสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างไปถึงลุงตู่หากเปิดสมัยหน้าแล้วยังเกิดแบบนี้อยู่รับรองว่ารัฐบาลไปไม่รอดต้องยุบสภาแน่นอน
คือรัฐบาลอาจจะไปรอดนะแต่จริงๆแล้วประเทศชาติจะไปไม่รอด
ค่ะ
ถ้ามีโครงสร้างของคนกลุ่มนี้กลุ่มอำนาจอยู่
อืมค่ะ
อย่างที่ผมบอกว่า หลายครั้งแล้วบอกว่า
ค่ะ
ตราบใดที่รัฐบาลที่ยังอยู่ บ้านเมืองไม่มีวันเจริญบ้านเมืองไม่มีทางที่จะก้าวหน้าทันประเทศอื่นเขามีแต่ตกดักดานล้าหลังนะ
อืม ค่ะค่ะ
ก็เห็นชัดเจนว่าทุกวันนี้ไม่มีอะไรเหมือนกับแย่งชามข้าวแย่งกระดูกกัน นะ
อืม
เล่นเกมซ่อนกลนั่นนี่โน่นเพื่อจะหวังกูให้อยู่ยาวที่สุดให้แต่ว่าไม่เคยคิดที่จะ
ค่ะ
แสดงผลประโยชน์ห่วงใยประชาชนเลยนะ
อืม
ดูแล้วมันน่าอนาถจริงๆนี่ก็
ค่ะ อืม
ขนาดการศึกษาเนี่ยนะเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมและของเราไม่มีการปฏิรูปการศึกษาตั้งนานแล้วด้วยใช่ไหมแล้วก็ล้าหลังประเทศอื่นเขาด้วยล้าหลังประเทศอื่นเขาจริงๆนะ
ใช่ ค่ะค่ะ
แล้วก็ไม่เคยคิดจะปฏิรูปการศึกษามีรัฐมนตรีก็เหมือนไม่มี นะ ก็
อืม
แม้กระทั่งจะแก้ไขกฎหมายเพื่อใช้เดินหน้านิดหนึ่งนักการเมืองก็ไม่สนใจอันนี้จะไปโทษกระทรวงศึกษาก็ไม่ได้เพราะแม้ทั้งนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นสยพวกตรายางหรือฝักถั่วก็ไม่สนใจ
อืม อืม สส ค่ะ
นะมันถึงบอกว่าตกลงประเทศนี้มันถึงข่าวที่ต้องอับจนอับปาง
ค่ะ
เพราะว่าคนไร้จิตสำนึกมาอยู่ในวงจรของการกุมอำนาจบริหารหรือเปล่า น่าห่วงจริง
อื ม อืมคือระบบบ้านเรามันเป็นยังไงมันถึงทำให้คนที่เป็นแบบเนี้ยเข้าไปอยู่
นะ
ในศูนย์กลางของอำนาจอะ
ใช่มีแต่ทุรชนมี
แล้วเขาก็ไม่ได้ทำอืม
ใช่ มีแต่หน้าขี้โกงมีทุรชนมีทุรชนทั้งนั้นเลยนะ
ค่ะอืม <chuckles>
ไม่มีคนที่มีจิตสำนึกที่ต้องการทำงานเพื่อบ้านเมืองแท้จริง
อืม
นะ
ค่ะ
มีแต่คอยจะเล่นเกมกันเตะตัดขากันเพื่ออยู่ในอำนาจต่อไปต่อรองเพื่อผลประโยชน์ตลอดเวลา
อืม
นี่พูดฝ่ายค้านพูดถึงเรื่องแจกกล้วยนะก็ต้องรอดูมันต้องทุ่มกันสุดฤทธิ์ในคราวต่อไปถ้ามีการเลือกตั้งครั้งใหม่ สู้กันสุดยอดโดยที่ประเทศชาตินี้เป็นเดิมพันทรัพย์สินแผ่นดินเป็นเดิมพัน
อืม อืม อื้อฮืออืมค่ะนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะ ดูเรื่องของการเมืองนะคะก็ลองไปอ่านผู้จัดการสุดสัปดาห์ในสัปดาห์นี้ก็ได้นะพี่โสลองอ่านดูแล้วก็สนุกสนุกดีเหมือนกันนะมันๆดีเหมือนกันนะคือแบบ คือพี่น้องที่ไม่ได้ตามกันไม่ได้คลานตามกันมา ที่ถึงแม้ว่าจะบอกว่าเป็นพี่น้องกันเนี่ยแต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ย มันก็ขบอะไรกันได้อยู่เหมือนกันนะพี่โส
เรามาคิดดูสิบอกว่าอาการที่บอกว่าสามปอยังชื่นมื่นนะ คิดดูสิว่าลุงป้อมเนี่ยนะลุงป้อมเนี่ยถูกกระทำตั้งแต่โดน
ค่ะ ค่ะ
ริดรอนไม่ได้คุมกลาโหม ไม่ได้คุมตำรวจ
อืมอืม
และคราวนี้ลูกน้องสองคนโดนเชือด
ค่ะ
นิ่มๆต่อหน้าต่อตาโดยไม่บอกก่อนหน้าสักคำเลย
ค่ะ
ถามว่าลุงป้อมไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ ลุงป้อมไม่ใช่ตะกั่วที่ไร้ความรู้สึกและกระแสไฟฟ้าไม่ผ่าน เป็นคนที่มีจิตใจมีชีวิตเลือดเนื้อเหมือนกันถ้ามองไม่รู้สึกสากันก็แสดงว่ามันหมดเป็นอัลไซเมอร์เป็นคนที่ไม่รู้สึกอะไรแล้ว
<chuckles>
ฮะเป็นเฒ่าทารกไปแล้วสิ
ค่ะ
ลุงป้อมก็ยังพูดจารู้เรื่องอยู่ฉะนั้นก็ต้องมีความรู้สึกในใจแน่นอนเพียงแต่อาจจะเก็บอารมณ์ไปเก่งกว่านะยังไม่ถึงเวลาที่แสดงออกก็ได้
ค่ะ อืม
แต่ก็แสดงออกโดยการที่เห็นว่าโอเค
ค่ะ
เขายังเก็บคุณธรรมนัสกับ คุณดาวาไว้อยู่
อาจารย์แหม่ม ค่ะ
ดาวาไว้อยู่นะแล้วก็เอาพลเอกวิทย์มานั่งเป็น
ค่ะ
ตัวการท่าเพื่อไม่ให้อีกสองลุงเนี่ยเข้ามายึดพรรคได้ง่ายๆ จะอ้างว่าสองลุงเนี่ยสองลุงก็รักกับคุณไปดีนะอย่าไปเชื่อ
อืม
ไม่มีทางเพราะสองคนนี้ก็ฝากรอยแค้นไว้ในความทรงจำของพลเอกวิทย์เหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมพูดไปเมื่อวานเรียบร้อยแล้วนะฉะนั้นก็ลุงป้อมเนี่ยเป็นคนมี
อืมค่ะ
ความรู้สึก จะแน่นอนล่ะ นะแล้วก็ ถ้ายิ่งสองคนคุณธรรมนัสคุณตาวาวโดนกระทำอย่างนี้แล้วนะลุงป้อมยังรู้สึกเฉยนะ ก็ไม่ใช่ธรรมดาแล้วล่ะ
ค่ะ
นะ
อืม
ฉะนั้นเราเห็นว่าโอเคไอ้อีกสองคนอาจจะพยายามประจอประแจสร้างภาพว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นถามจริงๆว่าถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นหนีไปอยู่ต่างจังหวัดทำไม2
อืม
วันที่ผ่านมาเนี่ยเพ่นทำไม
อืม ค่ะ
วันนี้ไปเล่นกอล์ฟ
อืม
นะ
<chuckles>
ทำไมไม่นั่งคุยกอดคอแล้วพนอวันนั้นก็เห็นท่าทางเราเห็นชัดเจนว่า
เออ
วันนั้นใครโอบใครข้างเดียวหรือเปล่ามีปฏิกิริยากตอบสนองไหม
อื ม
มันชัดเจนเราดูภาษาการคนเหล่านี้สิ
ค่ะ
ว่า
ค่ะ
คนถูกกอดเนี่ยมีความยินดี หรือมีความมีหรือไม่ยินดียินร้ายกับการถูกกอดหรือเปล่า
อืม
นะกับการเล่นละครฉากนั้นฝ่ายหนึ่งเล่นละครอีกฝ่ายหนึ่งกำลังพยายามสะกดกั้น
อืม ค่ะ
ความรู้สึกเต็มที่อยู่ นะ
ค่ะอืม
ผมไม่เชื่อหรอกลุงป้อมไม่รู้สึกอะไรจริงไหมโอ้ย พี่น้องสามปออยู่ด้วยกันมานานคลานตามกันมาอยู่นานไม่รู้สึกอะไรคุณโดนกระทำเยี่ยงนี้
อืม ค่ะ
2-3 ทีนะคุณต้องรู้สึกบ้างสิใช่ไหม
รู้สึก
คุณ
อีกแล้วเหรออะไรอย่างงี้
วันหนึ่งคุณ มาเตะก้นคุณ2 ทีวันนึงตบหน้าทีวันนึงอัดเข่าเขาที่ข้อคุณคุณไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะเป็นไปได้ไงเตะหน้าแข้งคุณ2 ทีเงี้ยนะเตะก้นอีกทีเนี่ยนะ
อืม อืม อืม
ดึงหูดีดหูคุณเนี่ยไม่รู้สึกถามเลยเอามาเงยเคกระบาลโป๊กเนี่ยไม่รู้สึกเหรอ
ค่ะ รู้สึกสิ
ฮะ
รู้สึกเลยแหละ
<laughs>
ไม่ใช่ว่าทีเดียวไง คือมันมาบ่อย <chuckles> ๆ
ใช
วันละหลายรอบ
่
อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้สึกไม่ได้นะ
ใช่ใช่
ถ้าเป็นคน <chuckles>
ใช่ใช่ ใช่นะ
ถ้าไม่รู้สึกแสดงว่าไม่ใช่มนุษย์แล้ว <chuckles>
ใช่ใช่ไหม
อืม ค่ะ
อ่า
แต่คืออาการก็คือที่ผู้จัดการเขาลงไว้นะพี่โส เขาบอกว่า ลุงตู่เนี่ยนะ มีอารมณ์ดีแบบเกินพอดีอะ <chuckles>
เสแสร้งไง
ทำเป็น
เฉยฉายไขซื้อ
เอออารมณ์ดีแบบเกินพอดี เออใช่
เฉยฉายไขซื้อเฉยฉายไขซื้อ คือเราดูออกอะเพราะเราอยู่เขาเราเห็นเขามานานแล้วไงเราเห็นเขามา7 ปีกว่าแล้วนะ
เออ ค่ะ 7 ปี
เรารู้ชั้นเชิงเขาหมดลีลาท่าทางเขานั่นนะ
เออ
รู้หมดอ่ะ
ค่ะ ชู 2 นิ้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม?
ไม่ได้ มีทั้งมุกมีทั้งมุกหมาเน่านะมีทั้งลีลา
เออ
ตลกด้าน สารพัดอย่างที่เขาทำแต่ว่าเขาทำเพื่อความอยู่รอดไง
อืม
หลอกพวกบ้องตื้นหลอกพวกติ่งบ้องตื้นนะ
อืม ค่ะ
ให้เชื่อว่าเขายังเด็ดขาดเป็นผู้นำที่
อืม
เชื่อดสามารถเชือดรัฐมนตรีที่ยังแข็งข้ออยู่ ถามว่าคุณนฤมลทำอะไรเขาเขาถึงเชือด
อืม อืมเชื่อด้วยอะ
โอเคคุณธรรมนัสอาจจะทำจริงอยู่ แต่คุณนฤมลทำอะไรเขาล่ะคุณไปเชื่อเขาทำไม
ค่ะ ค่ะ เออ เนี่ยค่ะ แล้วอาการที่แบบว่า สามารถที่จะ imply ได้เลยว่า ลุงป้อมเขาไม่ได้ว่า อารมณ์ดีไปด้วยนี่นะ ก็คือว่า ก็ยังให้ทางคุณผู้กองธรรมนัสกับ อาจารย์แหม่มยังอยู่ในพรรคเหมือนเดิม
ใช่
นั่น 1
ใช่
แล้ว 2 ก็คือว่ามีการตั้งบิ๊กน้อยใช่ไหมคะพี่โส บิ๊กน้อยพลเอกวิทย์
ใช่
เทพหัสดิน ณอยุธยา
ใช่
มาเป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรค อันนี้คือเป็นอาการที่ มันสะท้อนได้เลยว่า ไม่ยอม
ใช่
คือเป็นพี่เป็นน้องอะไรกันเนี่ย แต่ว่า ก็ มันไม่ได้เข้าใครออกใครนะพี่โสนะ แล้วก็ออกมาส่งสัญญาณว่านี่พรรคอั๊วนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะพี่โสใช่ไหมคะ <chuckles>
ไม่ ว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วทุกคนยังเห็นแก่ตัวเองเสมอบอกแล้วไง
ค่ะ
นี่ก็เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ต้องรอดูว่า ถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นน่ะถ้าลุงตู่อยากจะอยู่ต่อถามว่าถ้าพรรคพลังประชารัฐเขาไม่ยื่นเสนอชื่อลุงตู่ให้พูดเป็นตัวแทนนายกเนี่ยเขาจะอยู่ได้เหรอทำได้เหรอ
อืมอืม ทำยังไง ค่ะ
ใช่ไหม
ก็แยกไปพรรคใหม่ไงแยกไปพรรคใหม่ไหมคะ
วันนั้นจะเป็นวันการเอาคืนเนี่ยพรรคใหม่จะเอาสสมาจากไหน
อืม
คุณจะเอากล้วยไปเที่ยวหวานแจกให้คนไปซื้อตัวจากกลุ่มอื่นมากวนอื่นมากันเหรอ
อืม
คนในวงการมีไม่กี่คนหรอกมันก็หมุนเวียนเวียนได้ตายเกิดวิ่ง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 หาพรรคคนขวักในวันนี้ ไอ้เอาจะเอาซื้อสสสอบตกเมื่อที่แล้วมาอยู่ในพรรคใหม่เงี้ยเหรอ
อืม อืม
นะ
ค่ะ อืมหรือว่าในพลังประชารัฐเองนั่นแหละดึงกันอยู่ในพลังประชารัฐเองอ่ะก๊กกวนอะไรในนั้นเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ในนั้นตอนนี้เขาจะเลือกว่าสมมุติเขาต้องเลือกจริงๆว่าเขาจะไปพรรค
ก็ ลองดู ก็ลองดู ใช่
ลุง2ปอหรือลุง1ปออะ <chuckles> เขาจะไปทางไหน
แล้วมันจะพอหรือเปล่าล่ะ มันยังมีเสียงพอหรือเปล่าแล้วถามว่า
เออ อืม
มันต้องควักอ่ะคุณจะนายทุนอย่างไหนมากล้าควัก ในสภาพที่ ไม่ popular ขนาดนี้แล้วใครจะมาลงทุนด้วยถามสิ
อืมค่ะ
คุณได้รองบ๊วยในแง่ของไม่ไว้วางใจนะ
ไม่ไว้วางใจ
แต่ไม่ วางใจนะ
ได้ไว้วางใจพอท็อป
สุดเลยวางใจในน้อย ใช่ <laughs> แต่ก็คุณก็ไม่อายเลยคุณสุประเด็นคือคุณไม่อายแค่นั้นเองทุกวันนี้ นะดันทุรังอยู่ต่อ ถามที่ว่า
โอ้โฮ
มันมีคุณงามความดีอะไรที่คิดจะอยู่ต่ออีกหนึ่งสมัยถามสิผลงานดีเด่นอะไรที่นักหนา
อืม
ทำโพลที่ไรก็ปิ่มน้ำบางสอบตกบางเขาก็ให้โอเค50 จุดเท่านั้นนี้ใช่ไหมไม่เคยได้โดนด้าน
ค่ะ
60-70% เลยไม่มีเลย
ไม่เคยเกินครึ่ง
มี ไม่เคยเกินครึ่งมีแต่มินเม
มีแต่ย่อลง
ปิ่มน้ำตลอดเวลา
ใช่
แล้วเศรษฐกิจอย่างนี้
แล้วมีอยู่โพล ค่ะ
คนยากจนอย่างนี้นะ หนี้สินอย่างนี้คนยากจนทุกหนและแห่งเนี่ยถามว่าคุณเอาความนิยมจากไหนมานอกจากติ่งใต้ตม งมงาย นะ
อืมค่ะ
ถามสิ
ค่ะ 2% ใช่ไหมติ่ง2% <chuckles>
เราเปอร์เซ็นต์ <laughs> เชื่อเถอะ
ไว้วันหลังนี้ อะฮะ
เขาคือว่าที่อดีตนายกรัฐมนตรีไม่ช้าก็เร็ว
อา <laughs> ไม่ช้าก็เร็วใช่ไหม <chuckles> เออ
ตอนนี้เป็นว่าที่อดีตนายกรัฐมนตรี นะ
อือหือค่ะ
ไม่ผิดแน่นอนตำแหน่งนี้ไม่ผิดแน่นอนไม่ผิดแน่นอนตอนนี้เขาเป็นตำแหน่งว่าที่อดีตนายกรัฐมนตรี
จริงๆก็ ค่ะ ค่ะ อ๋อด้วยว่าที่นะว่าที่มาแล้วนะ
นะ
ว่าที่แสดงว่าอีกไม่นานเท่าไหร่
ว่าที่อดีต ว่าที่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ละแต่เป็นว่าที่อดีตนายกรัฐมนตรีณวันนี้
<chuckles> ค่ะ พี่โสจริงๆแล้วนี่
นะ
ลุงเขาก็ทำสถิติไว้เยอะเหมือนกันนะทั้งเรื่องเนี่ยเมื่อกี้ที่พี่โสเรื่องคะแนนโหวตอภิปรายใช่ไหมคะแนนไว้วางใจบัวรองบ๊วย
ใช่ ใช่
คะแนนไม่ไว้วางใจท็อป
อ่า
คะแนนมีโพลอยู่โพลหนึ่งที่ทำอ่ะ ที่บอกว่า
อ่า
2% ใช่ไหม
อืม
อยู่มา7ปีได้อยู่มา7ปีได้ <chuckles> ได้กี่เปอร์เซ็นต์ อันนั้นอ่ะ ไม่ถึงครึ่งอ่ะคะแนนที่ทำมาไม่ถึงครึ่งเลยแล้วก็มีเรื่อง ผู้ติดโควิดยอดติดโควิด
อ่า ใช่
อันดับที่ 29
หมื่นกว่าศพอ่ะ 15,000ศพอ่ะ
15,000 ศพ แล้วก็ถ้าตัดเอาแค่ยอดติดรายวันตอนนี้ เราอยู่ใน top 10
ใช่ top 10
แต่ถ้ารวม ATK วันก่อนหมอธีระบอกว่าถ้ารวม ATK เราอันดับ 6
อ๋อ อาจจะใช่
หมอธีระบอกเราอันดับ6นะถ้ารวม
ใช่
ATK นะยอดติดรายวันนะพี่โส
ใช่ใช่
แล้วก็ประเทศผู้ที่ฟื้นประเทศที่ฟื้นจากโควิดช้าที่สุด
ใช่
เป็นรอง4บ๊วยนับขึ้นมาเป็นอันดับ4
เอางี้ อันดับหนึ่ง ในเวลาผู้นำนักกอล์ฟในโลกนี้
<chuckles>
ผมเชื่อว่า
<laughs>
นะไม่อันดับหนึ่งก็อันดับสอง ที่เป็นผู้นำที่เล่นกอล์ฟถี่ที่สุดในโลกนี้ในผู้นำ
เหรอคะ
ประเทศ 150กว่าประเทศนี่นะผมเชื่อว่าเขาเล่นกอล์ฟมากกว่าผู้นำคนอื่น
เหรอ
นะทุกวันเสาร์เนี่ย นะ
อืม อันนี้ไม่มีใครสู้ได้ ไม่มีใครเขาทำมาก
ผม ว่าผมไม่เขาทำอ่ะไม่เขาทำผมไม่เห็นผมไม่เห็น
ไม่มีใครเขาทำ ไม่มีใครเขาทำ
ผมไม่เห็นเอมมานูเอลมาครองมาเล่นเลยนะผมไม่เห็นโจไบเดนเล่นกอล์ฟนอกจากทรัมป์คนเดียวที่โดนที่หมดอำนาจไปแล้วผมเล่นกอล์ฟเยอะนั่นแหละครับ
เล่นกอล์ฟอืม
นะ บอริสจอห์นสันก็ไม่เล่นกอล์ฟไม่มีใครเล่นกอล์ฟสักคนมีแต่พ่อมหาจำเริญของเรานี่แหละเล่นคนเดียว
อืม อืม
ขณะติดอันดับโลกในแง่ของ ผู้ติดเชื้อนะ
ค่ะ
ยังเล่นกอล์ฟสบายใจเฉียบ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 อยู่อ่ะ นี่ดูสิ
ค่ะ ค่ะ
เราเลยเวลามาเยอะแล้วนี่นะ
เราเลยเวลา ก็วันนี้ได้ประมาณนี้
พรุ่งนี้ว่ากันใหม่พรุ่งนี้ว่ากันใหม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่พรุ่งนี้15พรุ่งนี้19กันยาครบรอบ 15ปี
ใช่ ใช่ใช่
ก็ทางเต้นณัฐวุฒิกับทางบก.ลายจุดก็นัดม็อบกันนะคะนัดคาร์ม็อบบ่าย 2อโศกแล้วเขาก็จะเคลื่อนด้วยแล้วก็นอกจากที่ในกทมเนี่ยก็ดูแล้วหลายจังหวัดเขาก็นัดเช่นเดียวกัน
อ่า อืม
หลายจังหวัดเลยแหละนะนครปฐมนู่นนี่นั่นกาญจนบุรีอะไรก็มากันหมดนะคะ
อืมอ่า
ก็เดี๋ยวคงได้มาคุยกันอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะเพิ่แป๊บเดียว 15 ปีแล้วนะคะ
อ่า ครับ
วันนี้เราหมดเวลาแล้วนะคะขอบคุณทุกท่าน
แต่การเมืองไม่ไปไหนนะ ยังน้ำเน่าอยู่นะ15
ค่ะ
ปีไม่ไปไหนนะยังจมปลักที่เดิมนะ
ไม่ไปไหน
เน่ากว่าเดิมด้วยซ้ำไป
เออ
สสก็หน้าเดิม
พรุ่งนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความเน่าๆนี่แหละ
สสก็หน้าเดิม
สสเน่าเน่าเหมือนเดิม
ทหารก็คนเดิมทหารก็คนเดิม
อืม
อดีตทหารก็คนเดิม
อืม อืม
ใช่ไหม
ค่ะคนที่หนีไปก็ยังคงหนีอยู่เหมือนเดิม
วันนี้อยู่เหมือนเดิม
อยู่เหมือนเดิม
นะ คนที่เขาไล่ไปยังอยู่เหมือนเดิม
เออ
อยู่ในวงการน้ำเน่าเหมือนเดิม นะ
อืม อืมค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะขอบคุณทุกท่านที่ชมด้วยกันนะคะแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด love ด้วยนะคะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News1 ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News1 ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News1 เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ